วิธีขยายพันธุ์นะครับโจนไม่มีพื้นที่วางแล้วนะครับผมแล้วก็ปุ๋ยเด็ดนะครับที่ลองใช้แล้วนะครับ มันเห็นผลมากๆนะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับใช้ยังไงมีคำตอบนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ที่รักในบอนสีทุกคนวันนี้เปิดมากับบอนสีนะครับผมกอใหญ่ๆนะครับ หน้าตู้อบโรงเรือนของผมเลยนะครับผมวันนี้นะมีเทคนิคดีๆ แล้วก็มีปุ๋ยดีๆ มาฝากอีกแล้วนะ บอกเลย ก่อนอื่นนะครับผมขอไปอัปเดตใน House ก่อนนะครับ ในโรงเรือนมีอะไรผิดปกติไหมนะครับผมก็นะครับเปิดมากับความงามของม่านนางพิมพ์นะครับ สิ่งที่ผมเฝ้ารอนะครับผมใบกว่าจะสีชมพูได้ขนาดนี้โอ้ยเลี้ยงโคตรยากเลยนะครับ ใส่ทุกสูตรปุ๋ยนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับผมการทำปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับ ไปหาดูได้นะ ย้อนหลังนะ มันเห็นผลดีมากๆนะ ถ้าใครติดตามผมมาแต่แรกๆนะครับผมเนี่ยแล้วก็นี่นี่นี่พามาดูอะไร วันนี้นะต้องย้ายกระถางด้วยเอาเบบีลงนะครับ ก็เกิดอีกแล้วนะครับ เกิดได้เกิดดีนะครับผมวิธีการผ่าหัวทำยังไงนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเกิดต้องเยอะตั้งแยะนะ ผมมีคำตอบให้แล้วในช่องบ้านสวนพาเพลินไปหาดูกันได้นะครับผมก่อนอื่นนะเรามาปรุงดินก่อนนะครับ ปรุงดินของผมก็วันนี้จะใช้เป็นดินขุยไผ่นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาใบกำปูลงมาผสมนะครับหนึ่งกำมือพอนะครับ จากนั้นเติมเปลือกไข่ป่นนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อให้แร่ธาตุสารอาหารครบนะครับสำหรับดินนะครับ เท่านี้เลยเราก็ได้ดินปลูกชั้นเลิศนะครับ ดินปรุงแบบนี้นะ ผมบอกเลยบอนสีโตโคตรเร็วอ่ะผมบอกเลยนะเออเพราะว่าผมใช้บ่อยมากนะครับ สูตรนี้ใครที่มาติดตามผมอ่ะก็จะรู้นะครับ เอ้ยแป๊บเดียวนะครับจากศูนย์นะครับ ตอนนี้บอนเต็มตู้เต็มหน้าตู้โตมากๆนะครับผมวิธีการจะเอาเบบีลงดินอ่ะ ผมก็ต้องใช้ขุยมะพร้าวหรือกากมะพร้าวนะครับ ลองก้นกระถางแบบนี้นะครับนี่เราใส่ลงไปเลยแล้วก็เอาดินโปะหนึ่งชั้นก่อนนะครับ ผมชั้นแรกนะครับ เพื่อให้เป็นแร่ธาตุของเขานะครับนี่แบบนี้นะครับทำไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำยังไงต่อนะครับ ก็นำหัวบอนที่ผ่าเนี่ยที่เราเอ่อผ่าไว้นานๆนานแล้วแหละนะเออที่เขาเกิดอ่ะซึ่งรากเยอะมากก็แอบตกใจอีกเช่นเคยนะครับนำลงไปวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ทุกกระถางวันนี้น่าจะได้ทั้งหมดสามกระถางนะครับ ส่วนหัวไหนที่ยังไม่เกิดซีกไหนที่ยังไม่เกิดนะครับ ให้เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเขาเกิดเขางอกแน่นอนนะครับ บอกเลยนี่ อย่างไอ้ต้นเนี้ยยังไม่รู้เลยนะ ตอนแรกซื้อมาบอนใบเหลืองนะ แล้วก็ตายนะครับ ก็เลยมาคุ้ยเขี่ยดูนะว่าเป็นบอนชนิดไหนก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เลยต้องเอามาผ่าหัวนะครับ อันนี้คือซีกผ่าที่สองแล้วนะ ซีกแรกก็อยู่ในตู้ตอนนี้โตแล้ว เดี๋ยวไปอัปเดตอีกทีนะครับเนี่ย เราก็เอาไปทั้งยวงอย่างนี้เลยนะ ทั้งดินเขาดินเก่าเนี่ยดูดิ โอ้โหแข็งแรงมากนะครับ ผมบอกเลยสูตรการผ่าการทำยังไง เลี้ยงยังไงบำรุงยังไงเนี่ย ไปดูในช่องบ้านสวนพาเพลินนะ เอฟ ซี ทุกคนนะ ผมบอกเลย มันดีมากๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขายของไม่ได้คุยนะ ผมลองทำลองเลี้ยงนะครับ จาก ศูนย์นะครับ อันนี้ confirm นะ แนะนำนะ ผมก็จากศูนย์นะครับ เริ่มจากศูนย์นะครับ ก็หัดทำหัดบำรุงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้บอนสีมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เร่งสะสมบอนเก่าอีกต่างหากนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็เอาดินที่เราผสมเนี่ยโปะหน้าลงไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้เขานะครับ ได้สารอาหารที่ครบ แล้วก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตเป็นบอนที่ใบงามตาม เพื่อนๆตามพี่ๆเขากับทางอื่นๆนะครับเรียบร้อยแล้วนำเข้าไปเก็บไว้ในเฮาส์เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะเออจนเขาโตนะครับ ถึงจะนำออกมาได้นะครับผมนี่ บอกเลยนะ ใครอยากได้บอนสวยๆ งามๆแบบเนี้ยทำไม่ยากนะครับ วิธีการดูแลวิธีการบำรุงต่างๆ นานาผมพูดไว้หมดแล้วนะครับ ส่วนเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกว่าหัวผ่าเก่าๆเนี่ยที่ยังไม่งอกเนี่ยเอาเก็บไว้แบบนี้เลย เก็บไว้ในตู้อบยังไงมันก็เกิดครับ เชื่อผมเถอะ เพราะว่าผมทำแล้วนะครับผมนี่ปะไปทำปุ๋ยสูตรเด็ดกันนะครับ ปุ๋ยวันนี้นะผมใช้เป็นตัวนี้นี่เอาให้ดูเลยนี่ น้ำปลาร้านะครับผมน้ำปลาร้าจะมีแร่ธาตุโปรตีนเกลือแร่นะครับผมเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยนะครับ บอกเลยขนาดเรานำไปทำอาหารเนี่ยยังอร่อยนะครับ ถ้าเรานำมาบำรุงบอนสีจะขนาดไหนถูกไหมล่ะ ลองคิดดี เออ บอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆ ส่วนวิธีการใช้นะ เตรียมน้ำมาห้าลิตรนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ ใครไม่มีแบบนี้นะครับให้ใช้แบบขวดก็ได้นะครับ ถ้าแบบขวดจะเป็นสูตรเข้มข้นมากนะครับผมให้ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าแบบขวดเขาจะปรุงรสมาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมนี่ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะ บอกเลยกับน้ำเลย แล้วก็ถึงจะนำไปใช้ได้ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าใครไม่มีปุ๋ย ฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือ ปุ๋ยเอ่อเคมีแบบ เม็ดฟ้าสูตร สิบหก สิบหก ที่ผมใช้อ่ะเออก็ใช้ตัวนี้แทนได้นะ ผมแนะนำเลยนะครับผมดีมากๆต่อบอนสี รับรองเลยว่าบอนสีของเพื่อนๆน่ะจะได้พุ่มได้กอได้ใบขนาดนี้นะครับ ต้นโตเร็วมากจนผิดหูผิดตาเลยนะ ผมบอกเลยนำไปรดราดแบบนี้ให้ทั่วๆนะครับผมสัปดาห์ละครั้งก็ได้หรือสัปดาห์ละสองครั้งก็ได้นะครับผมนี่แล้วแต่เรานะครับความขยันนะครับนี่ดูนางไหมเนี่ยเห็นไหม ไอใบเนี้ยก็น่าจะได้แยกนะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาแยกลงกระถางใหม่นะครับ ดูลูกชายชายชนดีดามากนะครับนี่ละลายเรือนภพก็ใบใหม่ขึ้นมาก็สีชมพูแล้วนะครับ นี่เห็นไหมนี่ชมพูอันดามันก็เอ้ยรอหลอดหน้านะครับผมว่าใบจะชมพูเต็มใบไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆอยากได้บอนสีสวยๆแบบผม วิธีการเลี้ยงดูต่างๆนานาเทคนิคทุกอย่างนะครับ ผมทำไว้ให้ในคลิป ในช่องหมดแล้วนะครับผมก็รอลุ้นด้วยกันนะว่าชมพูอันดามันของผมอาจจะเป็นใบชมพูไหม ในใบถัดไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับที่มาแบ่งปันกันที่มาแชร์กันนะครับผมหากใครมีความรู้ใหม่ๆ อะไรยังไงเทคนิคยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับม่านนางพิมพ์ที่แตกใบใหม่ขึ้นมาสีชมพูนะครับ พร้อมนางไหมที่แข็งแรงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเทคนิคดีๆ เอาการบำรุงบอนสีดีๆ ดูแลยังไงให้สวยงามมาฝากนะครับ ฉบับบ้านสวนพาเพลินนะครับ
หากหากชอบคลิปนี้นะครับ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็โบกมือลากันบ๊ายบายนะครับ